หน้าแดงๆอ่ะว้ายอันนี้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาค่ะอันนี้เท่าไหร่เอ่ยหยุดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่หยุด ยังไม่หยุดคุณผู้ชมค่ะ30,000สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนดีคนเด่นคนดังคนเดิมคนชอบโปรยเงินให้ผู้ชายนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเจเจพาไปเล่นพี่หนูนะคะเพราะ อะไรนะFortune mouse นึกชื่อนานมากเพราะว่าเป็นน้องสาวคนสุดท้องไม่ค่อยสนใจเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าไปพูดพร่ำทำเพลงเนาะ อ่ะยังไงคุณผู้ชมค่ะเรามีงบอยู่ 5,900 บาทกับ bet ละ 15 บาทเริ่มต้นแบบปังๆพร้อมกับกดเทอร์โบแบบเวอร์ๆนะคะคุณผู้ชม ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ คุณผู้ชมว่าไง และเราก็เพิ่ม bet แล้วค่ะ1รอบนะคะ ไปค่ะโดดเลยปังมากคุณผู้ชมโดดอีกแล้ว
Okay.
พี่หนูโดดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแบบเวอร์ๆนะคะ ว้ายตายแล้วได้มันนิดหน่อยโอเค โอเคถือว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะคะคุณผู้ชมค่ะไปต่อค่ะเพิ่ม bet ไป bet ละ50แล้วเราก็หมุนต่อไปเลยหวานๆคุณผู้ชม auto 30 ทีแบบคนขี้เกียจเริ่ม ยังไงรอดูเงินอย่างเดียวพอสวยๆอย่างเรานะคะ มาเลยนะคะมาเลยคุณผู้ชมค่ะยังไงล่ะ พี่หนูจ๋าวันนี้ขอจับเงินหมื่นด้วยทุน 5,000 นะวันนี้ขอจับเงินหมื่นได้ทุนด้วยทุน 5,000 นะ ไปต่อยาวๆเลยคุณผู้ชมค่ะแบบเวอร์ๆนะ อ่ะ ไม่เอาโดดเลยคุณผู้ชมโดดแล้วโดดอีกแล้วพี่หนูเราโดดอีกแล้วหวานๆนะคะ ไปต่อขอหน้าสวยๆเลยนะพี่หนูนะ เลิศค่ะคุณผู้ชมค่ะยังได้อยู่750 บาทดูว่าไม่น่าเกลียดนะคะ อ่ะ กินถั่วละ1รอบไปต่อคุณผู้ชมค่ะ เราจะเพิ่ม bet ไปที่ bet ละ100 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะแบบปังๆแบบปังๆ100 บาทและ auto ไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ50 ทีให้มันหมด 5,000 ไปเลย
Okay.
นะคะได้คือได้ไม่ได้คือเกลจบแค่นี้ เลิศ big win มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ big win มาเลยค่ะรอบแรก big win มาเลยค่ะ 3,000 บาทไหม 4,000 บาทเวอร์ไปต่อคุณผู้ชมค่ะ อ่ะมาต่อคุณผู้ชมค่ะไปต่อยาวๆเลยค่ะ มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่หนูกระโดดแจกเงินให้น้องหน่อยนะพี่หนูนะสนใจน้องหน่อยนะโอเคไหมอุ้ยเมื่อกี้หน้าสวยนะคุณผู้ชม ว้าย big win เวอร์อันเนี้ย big win เวอร์นะคะ ยังไง 2,000 บาทถือว่าขำๆเล่นๆอุ้ยจบแล้วคุณผู้ชมค่ะงบ 5,000 นี้จะแตะหมื่นแล้วนะ2 นาทีเอง3 นาทีเองนะเนี่ยเล่นไปแค่กี่รอบเองคุณผู้ชมค่ะไปต่อคุณผู้ชมค่ะอย่าไปย่อท้ออย่าไปยอมแพ้ค่ะ600แบบลดๆคุณผู้ชมค่ะไปต่อค่ะ อุ้ยหน้านี้สวยนะถ้าได้ตัวแดงตัวหนึ่งคือปังไม่ไหวนะคะ ยังไงพี่หนูจ๋า ส้มหวานนะคะโปรยส้มนะคะอ่ะ ว้ายอันนี้สวยนะแต่ได้น้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมเพิ่ม bet ละ200ไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าไปกลัวนะคะ bet ละ200และ auto อีก30 50ไปเลยคุณผู้ชมค่ะไปค่ะ อ่ะยังไง ยังไง ยังไงพี่หนูเงินหนูจะหมดนะพี่หนูนะ อย่าให้น้องรอเกอร์อย่าให้น้องรอเกอร์มาเถอะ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 สู1,200ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่ออย่าไปกลัวคุณผู้ชมค่ะ ทุน 5,000 นะคะทุนใกล้หมดละคุณผู้ชมค่ะทุนใกล้หมดละ โอเค 1,400รับได้อยู่มา กำไรมาละกำไรเริ่มมาแล้ว 1,200เพิ่มมาเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมค่ะกำไรเพิ่มมาเรื่อยๆแล้ว ส้มหวานโอเคไปต่อส้มหวานยังไงหน้าไหนจะได้แบบปังๆไหมกระโดดไหมพี่หนูกระโดดให้หนูสักรอบไหม พี่หนูไม่เอา200แล้วเนี่ยขาดทุนแล้วนะขาดทุนแล้วนะพี่หนูช่วยน้องหน่อยนะว้าว big win นี้น่าจะ 4,000 เหมือนเดิมคุณผู้ชมเฮ้ยจริงด้วยคุณผู้ชมค่ะ 4,000 แบบปังๆไปต่อคุณผู้ชมค่ะอย่าได้หยุด อย่าไปหยุดและอันนี้ก็ได้หรือเปล่าไม่ได้หรอ งงนะอันนี้ควรจะได้หรือเปล่าไปค่ะ30 ทีแบบปังๆคุณผู้ชมค่ะไปต่ออย่าได้กลัว ขอกระโดดแค่รอบเดียวขอให้พี่หนูกระโดดรอบเดียวแล้วหนูจะเลิกเลย ขอกระโดดรอบเดียวแล้วจับเงินหลักหมื่นเราจะเลิกเลย ยังไงคุณผู้ชมค่ะวิหน้านี้สวยมากนะคะ มันจะมีเราจะมีดวงบุญวาสนาที่แบบว่าจะมีแดงทางหน้าแบบนี้ไหมอะคุณผู้ชมค่ะว่าไง ว้ายอันนี้เลิศนะคุณผู้ชม เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาอวยพรกันดีกว่าค่ะว่าใครดูคลิปนี้ Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้เจเจนะคะขอให้ร่ำให้รวยค่ะจบ มาแล้วค่ะพี่หนูกระโดดแล้วค่ะ กระโดดแบบปังๆแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะรอบนี้ได้ไหมได้ไหม อีกหนึ่งรอบคุณผู้ชมค่ะ ว้ายตายแล้วเสี่ยวมากคุณผู้ชม อยากได้หน้าแดงๆอ่ะว้ายอันนี้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาค่ะอันนี้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะอุ้ยวิ่งนานจังเลย วิ่งนานจังเลย หมื่นแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่หยุด ยังไม่หยุดคุณผู้ชมค่ะ30,000 บาทสมพรปากสาธุพรุ่งนี้ขอทำบุญรวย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 ยิ่งขึ้นรวยอีกรวยอีกรวยแบบขึ้นไปอีกรวยแบบปังๆรวยแบบรวยแล้วรวยอีกขอรวยด้วยทางนี้ทางเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะตามคำขอว่าถ้าเจเจได้จับเงินหมื่นและกระโดดหนึ่งรอบเจเจขอหยุดเล่นเพื่อเอาไปวิทยาทานนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ลากันไปแค่นี้นะคะ สล็อตวอลเล็ต PG แตกง่ายลิงก์ด้านล่างไปตามเล่นก็ได้ซะเอ้ยไปซะไปเล่นก็ได้แล้วแล้วก็ไปลิงก์ด้านล่างเลยคุณผู้ชมค่ะตามกันไปเล่นได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาแจกจริงแจกหนักจัดเต็มไม่ไหวคุณผู้ชมอุ้ยได้เงินหมื่นพูดลิ้นรวยหมดแล้วคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอหนีไปใช้เงินเงียบๆที่แบบ เมืองนอกก่อนนะคะจะไปเวนิสค่ะคุณผู้ชมค่ะไปก่อนค่ะบาย